แค่ดูกล้ามเนื้อบนใบหน้า คุณก็รู้ได้แล้วว่า คนนี้รวยหรือจน หนึ่ง ดูกล้ามเนื้อบนใบหน้า สอง ดูท่าทางของเขา ท่าทางของคนที่กระเป๋าตุง กับท่าทางของคนที่กระเป๋าลีบ ดูจากท่าทางวัดได้เลย มันมีงานวิจัยว่าคนไหนรวย คนไหนจน เขาไม่ได้ดูเสื้อผ้า เขาดูท่าทาง ท่าทาง ภาษากาย บอกชัดที่สุดว่าคนคนนี้เป็นยังไง บอกได้แม้เงินในกระเป๋า บอกได้ถึงว่าเขาจะเป็นคนที่รวย คนนี้จะเป็นเศรษฐี คนนี้จะจน หรือคนนี้จนอยู่ มันบอกได้หมดเลย เพราะฉะนั้น คุณจะต้องไปหาท่าทางที่ดีที่สุด สง่างามที่สุด รู้สึกเบา โล่ง สบายใจที่สุด เริ่มทำ พอทำแล้วคุณจะรู้สึกทันที ก็ไม่ต่างจากการที่เราทำท่าทางแห่งชัยชนะ เรารู้สึกยังไง มันถึงเลย เพราะฉะนั้น ฝึกท่าทางให้ดี ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะชิน เมื่อคุณชินกับท่าทางนี้ นั่นคือสภาวะแห่งความพร้อมรับ เพราะเมื่อท่าทางคุณดี ใจคุณดี คุณส่งคลื่นความถี่ดีๆออกไป ดูดสิ่งดีๆเข้ามา จบ